ก็โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาประกอบเครื่องคริสตัลสตาร์ทมือกันนะครับผม ก็ใส่ลูกเกียร์ก่อนนะครับ มาดูด้านลูกเกียร์นะครับมันจะมีแหวนนะครับผมนี่ แหวนตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับก็ ประกบเข้ากันแบบนี้เลยนะครับ ก็โอเคมาใหม่ครับเอาข้างนี้ลงนะข้างไหนก็ได้ครับแล้วแต่ถนัด เมื่อกี้ข้างนู้นมันลง โอเคนะครับผม ก็มาใส่กระปุกเกียร์เลย ก็ มาดูก้ามปูนะครับผม ก้ามปู ตัวใหญ่มันจะมีลูกปืนตัวนี้นะครับสวมอยู่นะครับผม ก็ ใส่ฝั่งนี้เลยนะครับผม ใส่ฝั่งราวสเตอร์นะครับก้ามปูตัวใหญ่ อ๋อลืมนะครับใส่ก้ามปูลงไปก่อนนะเพื่อนๆตัวเล็กก็อยู่ฝั่ง พวกคลัตช์นะครับ หันเข้าหากระปุกอย่างนี้นะผม ก็สวมไปได้เลยไม่รู้เห็นไหม น่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมลดกล้องแป๊บหนึ่ง ก็ใส่กระปุกเกียร์ได้เลยครับผม ส่วนตัวนี้ก็ยกขึ้นมานะครับผมแล้วก็สวม มันจะมีสั้นกับยาวนะครับผม นี่ไม่ใช่สั้นกับยาวเท่ากันนะ ใส่ไปได้เลย โอเคครับ เราลองหมุนดู สุดแล้วนะครับ 1 2 3 4นี่ นี่สุดนะครับ ก็เหวี่ยงนะครับตัวนี้มันจะมี สังเกตนะครับมันจะมีบาร์นะครับนี่ ฝั่งนี้มันจะไม่มีบาร์เห็นไหมมันจะมีบาร์รับเหวนนะครับ ก็สวมเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับ จะประกอบฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นขึ้นนะครับผมแต่ถนัดนะ นี่ก็เมื่อกี้จะใส่ฝั่ง จานไฟแต่มันแข็งนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึง โอเคครับ ชลมน้ำมันนะนิดหนึ่งผมลืมหยอดน้ำมันนะครับ โอเคนะสุดแล้ว แล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับผมเฟือง สตาร์ทตัวสตาร์ทมือมันจะไม่มีเหมือน ตัวนั้นนะครับผมสตาร์ทมือมันอะไรจะเยอะกว่านะครับ ก็ตัวนี้ก็สวมเข้าไปในนี้ได้เลย มันจะมีแหวนรับหนึ่งตัวนะครับ สปริงนะครับผม นี่มันจะประกบกันอย่างนี้นะ นี่เห็นไหม ก็แหวนบางแหวนตัวใหญ่นะครับสปริง โอเค เนี่ยมันจะมาลงกับตัวเฟืองเกียร์นี้พอดีนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ในส่วนนี้ก็ประกบแข้งเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนในกล้องเครื่องห้องเกียร์ก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ทากาวนะครับ ทา ก็หนานิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีประกินกลางนะครับ ก็ประกบ แข้งเข้าหายึดน็อตได้เลยนะครับผม ก็โอเคนะเพื่อนๆก็มาใส่ตีน ข้างข้อฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งชุดคลัตช์นะครับ ก็ทา กาวสักนิดนึงนะครับผมกันไว้นะกัน น้ำมันเครื่องเข้าห้องเผาไหม้นะครับผม ห้องข้อเวียงอะครับผมนะ ทาสักนิดนึงเพราะว่าของผมเป็นซีลไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับผม ก็ไม่ได้ออกไปซื้อนะครับ แต่ของเขายังใช้ได้อยู่นะครับผม ซึ่งคันนี้ผมได้มาในราคา 500 บาทนะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ ประกอบเครื่องใหม่นะครับ ติดตามรอชมน้องคริสตัลของช่องใหม่ได้เลยนะครับ ช่องของผมนะครับ เป็นน้องใหม่ของช่องนะครับ พี่ใหญ่คือ VR นะครับผม ก็กำลัง ปั่นเจ้าคริสตัลอยู่นะครับผม ก็ใส่ซีลเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ตามด้วย บูทนะครับผม ตามด้วยบูทนะครับ จะมีบูท1ตัวนี้นะครับ บูทตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม นะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปก็มาใส่ ดาว ตัวเขาเรียก หมุด ดาวเกียร์นะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ก็มันจะมีอยู่4ตัวนะครับผม สั้น2ยาว2นะครับ ฝั่งยาวจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือเรานะครับผมสังเกตดีๆนะครับผม มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบให้ดูนะครับผม เดี๋ยวจะตัดมาให้เพื่อนๆดูนะ มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ก็ใส่ไปก่อนนะครับ ก็มาในส่วนแป้นยึดดาวตัวนี้นะครับผม เราจะใส่ก่อนก็ได้ หรือว่าจะใส่ขาติดเกียร์ก่อนก็ได้ แต่อันนี้ผมใส่ไว้แค่หลวมๆนะครับผม ใส่ไว้หลวมๆใส่ทดลองนะ เพราะว่าผมก็นานๆผ่าเครื่องครั้งนะครับ ก็ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ ผมแต่ ก็อาศัย ลองเข้า ถอดเข้าถอดออกลองดูนะครับผม ให้มันมั่นใจที่สุดนะครับ ในการประกอบเครื่องนะครับ เราถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้นะครับผม หรือเราถอดมาปุ๊บ เราต้องประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับ เป็นการย้ำความคิดเรานะครับผม นี่ผมก็ใส่ไว้แค่พอประมาณนะ ก็ใส่ขาติดเกียร์ได้เลย มันจะมี แหวนบางหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับ เขาเรียก ลูกปืนเล็กๆนะครับผมเล็กนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลย ก็โอเคนะครับในส่วนของชุดเตะเกียร์นะครับให้เพื่อนๆใส่อุปกรณ์ไปให้ครบเลยตามภาพนะครับพอดีผมลืมใส่นะครับต้องมาแกะใส่มาอีกก็เพื่อนๆใส่ให้ครบตามภาพที่ผมได้เรียงไว้เลยนะครับผม จะได้ไม่ต้องมาแกะใหม่เหมือนผมนะครับ ก็โอเคนะครับในจุดนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงที่หมุดยึดดาวนะครับมันจะมีฝั่งสั้นกับฝั่งยาวนะครับ ก็ส่วนฝั่งยาวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับสั้นจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับสังเกตดีๆนะครับผมนี่ฝั่งยาวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ไปประกอบ ส่วนอื่นกันต่อได้เลยนะครับผม ก็ในส่วนนี้เพื่อนๆจะใส่ทีหลังก่อนก็ได้นะครับให้ใส่ขาติดเกียร์ไปก่อนแล้วก็ใส่แป้น ยึดทีหลังก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ใส่ดาวไปได้เลย นะครับแล้วก็ยึดน็อตนะครับมันจะมีตัว ไอ้กลไกอะไรไม่รู้ครับผมมันจะเตะอยู่กับขา เหมือนกับที่ยึดคัด ไอ้เขาเรียก คัดก้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ก็สังเกตดีๆนะครับผมตอนแกะเราถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้นะครับผมก็ขันน็อตยึดได้เลย ก็ไม่ยากนะครับผมแต่อะไรมันจะเยอะกว่าตัว ธรรมดานิดนึงนะครับผมสตาร์ทมือนะครับก็เป็นการผ่าเครื่องครั้งแรกเหมือนกัน ก็เราลองนะครับ เตะเกียร์ดูนะครับหมุนดูว่าสามารถปกติไหม แล้วก็มาใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีสปริงนะครับกับน็อตเบอร์10นะครับผมก็ให้เพื่อนๆใส่ ไปก่อนนะครับแล้วก็เกี่ยวสปริงทีหลังนะครับผมมันจะง่ายกว่านะครับ ก็โอเคครับมาประกอบชุดคลัตช์ต่อนะมันจะมีแหวนรอง คลัตช์เป็น1ตัวนะครับหนาประมาณ3มิลนะครับก็ใส่เข้าไปเลย นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะมีบูทนะครับตัวยาว1ตัวนะครับผม แล้วก็เฟืองตัวนี้นะครับผม ใส่พร้อม คลัตช์ก้นก็ได้นะครับผมใส่พร้อมคลัตช์ก้นเลยนะครับ ส่วนคลัตช์ก้นกับคลัตช์เป็นเราใส่พร้อมกันเลยก็ได้นะมันจะใส่ง่ายนะครับผมเฟืองมันจะได้ลงพร้อมกันนะครับผม ก็ในชุดของคลัตช์ก้นนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะมันจะมีบูท1ตัวนะครับแล้วก็มี เดือยออกมา2อันนะให้สังเกตนะตัวชุดนี้ผมไม่ได้ถอดมันออกมานะผมมันเป็นมันลูกปืนวันเวนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ คลิปล็อกคลัตช์เป็นนะครับผม ก็ใช้ครีมทางนะครับบีบลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปได้เลยนะครับผม ในชุดกลไกการตั้งกัดนะครับผม ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็ชุดวันเวสตาร์ทนะครับผมมันจะมีลูกปืนด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆเก็บให้ดีๆนะครับชุดนี้ผมไม่ได้เกะออกมานะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันนะครับ ก็ ใส่เข้าไปได้เลยตัวนี้หมุนๆนิดนึงนะครับผมมันเป็นเหมือนวันเวสตาร์ทนะครับ ก็ใส่แหวนตัวนี้1ตัวนะครับผม แหวนบางนะครับแหวนบางรอง1ตัวแล้วก็น็อตนะครับน็อตยึด ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆประกอบตามที่ผมบอกมาก็ เท่านี้ก็ ถูกแล้วนะครับผมมันจะมีอยู่หนึ่งชุดนะครับที่ผมประกอบผิดคือตัว ชุดขาติดเกียร์นะไม่ได้ประกอบผิดครับลืมใส่ไป2ตัวนะพอมาใส่ทีหลังมันจะติดคลัตช์เป็น อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปแรกๆนะครับผมก็ใส่ตามภาพที่ผมบอกนะครับส่วนไอ้ฟันเฟืองสตาร์ทนี้นะครับมันจะมี ลูกปืนนะครับลูกปืนมันลูกปืนปลายก้านนะครับแล้วก็บูท1ตัวบูทรองนะครับ แล้วก็บูทตัวยาว1ตัวนะครับประกบใส่ลงไปได้เลยนะครับมันจะลงพอดีแล้วก็ใส่สตาร์ทได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะครับผม ก็มาประกอบชุดสตาร์ทเท้านะครับก็ให้ใส่สปริงลงไปก่อนนะครับสังเกตนะครับที่ปลายสปริงนะครับมันจะมีด้านงอนะครับเอาลงไปในหลุมได้เลยนะครับนี่หลุมกลมๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่ตรงๆนี้ก็เสียบกับแกนสตาร์ทนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่บูทสีดำตามลงไปนะบูทสีดำมันจะมี ที่เป็นหลุมๆอยู่นะครับมันจะรับกับบาร์แคร้งพอดีนะครับแบบนี้เลยนะครับอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผม
2 hours later.
ก็โอเคครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมลืมใส่ชุดติดเกียร์นะครับตัวนี้นะครับผมลืมใส่ตอนแรกนะครับแล้วก็มันจะมาติดกับ คลัตช์แผ่นนะครับผมชุดคลัตช์แผ่นมันจะมาติดเฟืองนะครับ ก็เราใส่ลงไปก่อนได้เลยครับนี่ก็เป็น ครับการพลาดนะครับแล้วก็มารื้อทำใหม่นะครับนี่ครับผมลืมใส่2ตัวนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่ามันไม่ติดนะครับ กะจะใส่ทีหลังนะครับต้องรื้อออกมาอีกก็เป็นการทบทวน นะครับใส่ไปก็ไปแล้วกันนะเพื่อนๆเผื่อใครดูไม่ทันนะก็ตามนี้เลยใส่เข้าไปนะครับผมก็ ไปแบบเร็วๆนะครับอันนี้ เรียงร้อย ก็โอเคครับปิดฝาได้เลยนะครับ ก็ใส่น็อตนะครับ การสังเกตหัวน็อตนะครับเพื่อนๆมันจะโผล่มาประมาณ10 มิลนะครับ เราไม่ต้องจำน็อตก็ได้ครับตัวไหนอยู่ตัวไหนนะใส่ไปได้เลยนะครับ มันจะโผล่มาประมาณ10 มิลนะครับผมประมาณ10 มิลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะวิธีของผมนะ ไม่ต้องจำน็อตอยู่นะครับผมมันจะโผล่มาประมาณ10 มิลนะครับ ก็โอเคครับมาประกอบแหวนลูกสูบกันต่อเลยนะครับผม ก็แหวนสองจังหวะประกอบไม่ยากนะครับ มันจะมีหมุด นะครับ ยึดบอกอยู่แล้วนะครับผม ก็ประกอบได้ง่ายๆเลยนะง่ายกว่าสี่จังหวะนะครับผม ไม่ฟัง
ไม่มีอะไรปักเยอะ จะอยู่นะ <laughs> ขอตั้งเจ็บ
ก็โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ประกอบชุดหน้าเสร็จนะครับ ก็มาประกอบชุดมัดไฟนะครับผมมันจะมี ลูกศรนะครับมันจะมีขีดบอกนะครับไฟแก่ไฟอ่อนนะครับ นี่นะครับผมถ้าเพื่อนๆตั้ง จะให้ไฟแก่ก็ขยับ ไปทางขวานะครับ นี่ถ้าจะให้อ่อนก็ ตั้งตามรอบเครื่องนะขยับมาขีดหนึ่งนะครับผม ก็ ของผมตั้งขีดกลางนะครับ